สวัสดีครับทุกคนฮะวันนี้ผมจะมา แนะนำนักกีตาร์มือใหม่เล่นเพลงฝนตกที่หน้าต่างของวงโลโซนะครับเพราะว่าในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยฝนกำลังมาผมก็เลยได้ไอเดียว่า เพลงนี้น่าจะเข้ากับบรรยากาศดี เพลงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าพี่เสกเนี่ยแกตั้งกีตาร์คีย์ E flat หรือว่าต่ำกว่าคีย์มาตรฐานอยู่1เสียง ดังนั้น คอร์ดในหนังสือเพลงหรือว่าในที่ไหนก็ตามเนี่ยอาจจะเขียนบอกว่าเป็นคอร์ด G ก็จริงนะฮะ G E minor A minor D เนี่ย แต่พอเล่นปุ๊บเนี่ยยังไงมันก็เล่นไม่เข้าเมื่อเทียบกับต้นฉบับเพราะว่าคีย์มันต่ำกว่ากัน1ครึ่งเสียงนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนคีย์เนี่ยหมายถึงว่ากีตาร์เราตั้งปกติเนี่ยมันก็จะเท่ากับ F sharp คอร์ด G เนี่ยซึ่งแน่นอนมันเล่นยาก ดังนั้นก็คือเล่นคอร์ด G ไปเลยแต่จะร้องยากขึ้นนิดนึงนะครับ เพลงนี้ผมจะนำมาดัดแปลงเล่นในรูปแบบของการตีคอร์ดกีตาร์โปร่งตัวเดียวซึ่งไม่ได้อ้างอิงจากต้นฉบับนะครับดังนั้นใครที่มองว่าทำไมไม่เหมือนต้นฉบับต้องทำความเข้าใจก่อนนะผมเจตนาให้เป็นอย่างนั้นต้นฉบับเขาจะเล่นเต็มวงนะครับมันจะออกมาประมาณนี้ เราจะไม่เล่นแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะยากสำหรับมือใหม่เราจะเล่นด้วยแบบนี้เดี๋ยวผมจะลอง ร้องให้ฟังสักท่อนสองท่อนดู วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็คือการตีคอร์ดในรูปแบบที่ผมน่ะคิดขึ้นมาเองนะครับก็เลยอาจจะดูแปลกๆนะครับ ไม่เป็นที่คุ้นหูหรือเปล่าสำหรับบางคนนะเอาอย่างนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเพลงนี้ใช้คอร์ด G ตามต้นฉบับเดิมเลยนะครับ คอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด A minor คอร์ด D แต่ท่อนฮุกเนี่ยก็จะมีคอร์ด C นะครับเข้ามาแทรกแล้วก็คอร์ด B minor ซึ่งยากนิดนึง นะ ดังนั้นเพลงทั้งเพลงเนี่ยส่วนมากจะเล่นด้วยครึ่งห้องก็หมายความว่ามันเปลี่ยนคอร์ดเร็วมาก ใครที่ จับมีปัญหาเรื่องของการจับคอร์ดอยู่เนี่ยอาจจะเล่นเพลงนี้ยากนะครับเดี๋ยวก็ค่อยฝึกกันต่อไปเรามาดู step ของการดีดของมือขวานะครับซึ่งจะเป็น point หลักที่ผมจะแนะนำในวันนี้ จะดีดแบบนี้ ก็คือลงลงขึ้นแล้วก็ลง แต่จังหวะลงคำสุดท้ายเนี่ย ดีดเบาๆหรือนิดหน่อยแต่นิดหน่อยลงลงขึ้น อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ลงลงขึ้นลงแล้วก็ลงลงขึ้นลงนิดหน่อยแล้วก็ลงลงขึ้นแล้วก็ลงนิดหน่อยดีดเบาๆนะครับแต่เบาๆจังหวะสุดท้ายเนี่ยหรือเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ทุกคนเนี่ยลองนับจะได้ไม่หลงวิธีการฝึกเล่นเพลงนี้สำหรับมือใหม่ผมเน้นมือใหม่จริงๆนะครับใครที่เล่นได้ใครที่เป็นมือโปรแล้วผ่านคลิปนี้ไปได้นะฮะเพื่อนๆมือใหม่ ผมแนะนำให้นับก็ได้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 สังเกตดูว่าไอ้เจ้าจังหวะที่4เนี่ยเราจะดีดเบามากเราจะแบบแตะๆอย่างนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ก็จะกลายเป็นแต่ละคอร์ดเนี่ยก็จะเล่นเหมือนกันหมดในรูปแบบ step นี้ลงลงขึ้น แล้วก็ลง 1 2 3 4 4เนี่ยดีดเบาๆ1 2 3 4ดีดเบาๆคอร์ดต่อไปก็1 2 3 4ดีดเบาๆคอร์ด D ก็1 2 3 4ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะ บอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับในส่วนของการดีดเนี่ย ถ้าพยายามเลี่ยงได้ให้เลี่ยงต่อไปนี้ก็คือฟังดีๆนะครับถ้าคอร์ด G กับคอร์ด E minor เราสามารถดีดได้ทุกสายเลยคือ ไล่ตั้งแต่สาย 6 ลงไป 6 5 4 3 2 1 เนี่ยดีดได้ E minor G กับ E minor ดีดได้นะครับ ทีนี้ คอร์ด A minor เนี่ยถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงสาย 6 พยายามดีดสาย 5 ลงไปอย่างนี้ นะครับถ้าคอร์ด D คอร์ด D เลี่ยงได้ให้เลี่ยงพยายามอย่าดีดสาย 5 สาย 6 ให้ดีดสาย 4 ลงไป อย่างนี้แต่ หมายเหตุไว้นิดนึง มันอาจจะไปเผลอดีดโดนบ้างนั่นแหละนะมันไม่เป๊ะหรอกดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะต้องซีเรียสอะไรมากมายผมแค่อยากจะบอกว่า พยายามเนี่ยดีดให้โดนถ้า A minor พยายามอย่าไปดีดสาย 6 มันอาจจะโดนบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ถ้าไปตั้งใจโดนแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำผมถือว่ามันจะเป็นเสียงคอร์ดที่มันเน่ามันไม่ใช่เสียงคอร์ด A ไม่ได้โดยตรงนะครับแต่ถ้าโดนประมาณเนี้ย อันนี้ยังพอได้นะถ้าโดนแบบ อันนี้ยังมันกลายเป็นไม่รู้ E หรือไม่รู้ A ไง อีกอย่างหนึ่งคอร์ด D ล่ะ คอร์ด D เนี่ยถ้าดีดโดนประมาณนี้พอได้ดีดโดนสาย 5 บ้าง ก็ยังพอได้แต่คุณไปพลาดตั้งแต่สาย 6 ลงมาเนี่ย อันนี้ถือว่าไม่ได้นะครับถือว่ามันไม่ใช่คอร์ด D แบบ 100% นะแต่ถ้าโดนนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่เป็นไรนะโอเคครับเข้าใจตามนั้น ทีนี้คอร์ด C ก็เหมือนกันนะครับคอร์ด C ก็พยายามเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงสาย 6 ไว้นิดนึง ประมาณนี้หรือ B minor ก็เหมือนกันเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงสาย 6 ให้ดีดสาย 5 ลงไป นะครับทีนี้มันดีดยังไงรู้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูก่อนนะลองทำตามผมนะครับ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ผมจำไม่ได้ขออภัยท่อนนี้นะครับประมาณนี้แหละนะแต่ทีนี้ท่อนฮุกดีดยังไง ท่อนฮุกเนี่ยก็คือคอร์ด C เธออาจจะมีใครท่อนฮุกเนี่ยจะแช่ คือคอร์ด C จะแช่ พอแช่ทำยังไงลงลงขึ้น แล้วก็ทำแบบนี้สองรอบเท่านั้นเองนะครับทำลงลงขึ้นลงแล้วก็ลงลงขึ้นลงเท่านั้นเองอันไหนที่เพลงนี้มันเป็นครึ่งห้องใช่ไหมฮะประมาณ 80-90% ของทั้งเพลงเนี่ยเป็นครึ่งห้อง ดังนั้นถ้ามันมีคอร์ดไหนที่มันมีเต็มห้องเนี่ยทุกคนก็ดีดแบบเดิมเนี่ยซ้ำสองรอบเท่านั้นเอง จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไม พี่ปุ้ยไม่สอนแบบให้มัน จบให้มันหมดไปเลยทั้งวรรคทุกวรรคทุกตอนไปเลยผมอยากให้ทุกคนเอาไปประยุกต์คือผมบอกว่า มันดีดยังไงในครึ่งห้องก็คือลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงเนี่ยอันนี้ครึ่งห้องแสดงว่าถ้าเต็มห้องมันก็คงจะต้องดีดแบบนี้สองรอบซ้ำกันเท่านั้นเองถ้าคุณคิดคุณประยุกต์แบบนี้ได้เนี่ยคุณก็จะได้เป็นความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึก skill ของเราไปในตัวด้วยใช่ไหมครับแล้วอาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือในเมื่อเราใช้คอร์ด G เนี่ย แน่นอนเสียงมันจะสูงกว่าต้นฉบับนะ ใครมีปัญหาเรื่องการร้องเพลงเสียงสูงๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับคือจะต้องร้องให้สูงกว่าพิเศษแกเนี่ยไป ครึ่งคีย์ครึ่งคีย์ครึ่งเสียงใช่ไหมฮะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคาโป้โดยเฉพาะสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับแน่นอนใช้คอร์ด G เนี่ยผมว่าเสียงอาจจะลากไม่ไหวดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้คาดคาโป้ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันจะคาด fret ที่3ที่4ที่5ก็แล้วแต่แล้วลองเล่นดูกับ step ที่ผมสอนเนี่ยแล้วคิดว่าคีย์ไหนเสียงเราเนี่ยมันร้องไปรอดเราก็เอาคีย์นั้นใช่ไหมครับคือคาโป้เนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นสุดยอดอุปกรณ์มากสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการเสียงไม่ถึงหรือเรื่องของการอยากจะเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนอะไรทดคอร์ดทดคีย์ในการร้องเนี่ยคาโป้ถือว่าจำเป็นและสำคัญนะครับโอเคครับนี่คือฝนตกที่หน้าต่างที่อยากจะแนะนำให้เล่นสำหรับบรรยากาศที่ฝนตกแทบจะทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้ก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ